สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธัญพรแสวงรุจิธรรม รหัส 63101250006 นักศึกษาชั้นปีที่ 1 สาขาวิชาการประถมศึกษา คณะวิทยาลัยการฝึกหัดครู มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร วันนี้เราจะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์กันค่ะ จะเป็นอะไรกันนั้นไปรับชมกันเลยค่ะ วันนี้เราจะมาทำการทดลองการแยกชั้นของของเหลวกันค่ะ มาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ 1. แก้วน้ำ 2. น้ำเทอร์บอย 3. น้ำมันพืช และ 4. แอลกอฮอล์ล้างแผลค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ แต่เอ๊ะ ก่อนที่จะเทเพื่อนๆคิดว่า มันจะรวมตัวหรือแยกชั้นคะ มาลองกันเลยค่ะ ว้าว เช่นเคยค่ะ เพื่อนๆคิดว่าจะเป็นอย่างไรคะเมื่อเทแอลกอฮอล์ลงไป มาเริ่มกันเลยค่ะ ว้าว เพื่อนๆเห็นอะไรกันไหมคะ มีการแยกชั้นของของเหลวกันค่ะ เป็นเพราะอะไรกันนั้นไปฟังสรุปกันเลยค่ะ การที่ของเหลวแต่ละชนิดแยกชั้นกันนั้น เป็นเพราะว่าของเหลวที่นำมาในแต่ละชนิดมีความหนาแน่นที่ไม่เท่ากัน ของเหลวที่มีความหนาแน่นมากก็จะอยู่ด้านล่างสุด ส่วนของเหลวที่มีความหนาแน่นน้อยก็จะอยู่ด้านบนสุด สรุปได้ว่าของเหลวที่มีความหนาแน่นน้อยก็คือแอลกอฮอล์รองลงมาก็คือน้ำมันพืช และของเหลวที่มีความหนาแน่นมากสุดก็คือน้ำเฮโรบอยนั่นเองค่ะ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับการทดลองวิทยาศาสตร์ ถ้าเพื่อนๆสนใจหรืออยากนำไปใช้ก็สามารถนำไปใช้กันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย